เห็นไหมว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันมีอุปสรรคเยอะนะ แต่อยู่ที่ว่าเราจะเดินต่อไหม จะยอมแพ้มันซะแล้วก็ตายมันไป หรือจะยืนอยู่ ขอเสียงคนไทยที่ยังสู้กับชีวิตหน่อยได้ไหม
ก็เรียกได้ว่าตอนนี้สำหรับนักร้องดังอย่างโตโน่ภาคินค่ะคุณผู้ชมคะเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยนะคะตอนนี้โตโน่เองเนี่ยก็เดินทางไปขึ้นคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศและการไปต่างประเทศครั้งนี้ของโตโน่เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าท่าทีเนี่ยน่าจะยาวนานเอามากๆเพราะว่าโตโน่เองก็เคยออกมาประกาศบอก เอฟ ซี แฟนคลับนะคะที่อยู่ที่เมืองไทยไปแล้วก่อนหน้านี้ในช่องทาง ไอ จี ส่วนตัวนะคะของตัวเองคุณผู้ชมซึ่งนะคะโตโน่เองเนี่ยก็บอกว่าการทัวร์คอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะคงจะยาวนานที่สุดสำหรับผมแฟนๆที่รักผมและวงนะคะที่อยู่ที่เมืองไทยดูแลตัวเองให้ดีจนกว่าเราจะได้กลับมาเจอกันอีกนะครับส่วนแฟนๆที่อยู่อังกฤษนะคะสกอตแลนด์และยุโรปเตรียมตัวกันให้ดีคุณผู้ชมนี่ก็คือโพสต์เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะจากทางด้านของโตโน่ภาคินค่ะที่ออกมาแจ้งข่าวกับแฟนๆนั่นเองก็ท่ามกลางแฟนคลับนะคะร่วมส่งกำลังใจให้กับเจ้าตัวอย่างมากมายค่ะและล่าสุดนี้เลยคุณผู้ชมคะก็ทางด้านของโตโน่ภาคินนะคะก็ได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศแล้วตามคลิปนะคะที่เราได้เปิดไปเมื่อต้นคลิปค่ะให้คุณผู้ชมได้ดูได้ชมกันนี่แหละโดยภายในคลิปเองเนี่ยทางด้านของโตโน่นะคะก็ได้พูดกับแฟนๆที่อยู่ต่างประเทศด้วยเหมือนกันนะคะบอกว่าเห็นไหมนะคะว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันมีอุปสรรคเยอะแต่อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเดินต่อไหมนะคะจะยอมแพ้หรือจะยืนอยู่นะคะขอเสียงคนที่สู้กับชีวิตหน่อยได้ไหมคุณผู้ชมนี่ก็คือนะคะภาพคอนเสิร์ตแรกค่ะที่โตโน่ภาคินได้ขึ้นร้องเพลงนะคะมอบความสุขให้กับแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศก็หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลแล้วต่างก็มีแฟนๆนะคะที่อยู่ที่เมืองไทยนี่แหละคุณผู้ชมต่างเข้าไปคอมเมนต์นะคะแสดงความคิดเห็นกันมากมายบางก็มีการคอมเมนต์แหละคุณผู้ชมขาบอกนะคะว่างงตรงยังมีคนจ้างอยู่นี่แหละยังจ้างเขาอีกหรอนะคะมีแต่คนอีสานป้าเหมาะกับการเป็นนักการเมืองนะคะขอเสียงคนไทยที่ยังสู้กับชีวิตอยู่ได้ไหมยังอุตส่าห์มาเนอะแล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกมากมายด้วยเหมือนกันคุณผู้ชมคะซึ่งแต่ละคอมเมนต์นะคะจากชาวเน็ตเนี่ยก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ที่แสดงความคิดเห็นนะคะที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของโตโน่ภาคินกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
เห็นไหมว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันมีอุปสรรคเยอะนะ แต่อยู่ที่ว่าเราจะเดินต่อไหม จะยอมแพ้มันซะแล้วก็ตายมันไป หรือจะยืนอยู่ ขอเสียงคนไทยที่ยังสู้กับชีวิตหน่อยได้ไหม
ก็เอาเป็นว่าแหละคุณผู้ชมค่ะหลังจากนี้ทางด้านของโตโน่ภาคินนะคะจะกลับมาที่เมืองไทยมามอบความสุขนะคะให้กับแฟนเพลงที่เมืองไทยเมื่อไหร่นะคะอันนี้เนี่ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ